ไปต่อเลยซาต้าเก็บงาน
Ultimate.
ตายซะไอ้โง่
ให้นาคอต้า
You have defeated an enemy.
เออนะเขาด้านล่างแตกกันนะ
ไปกันนี่ไปกันนี่ไปกันนี่
อ่ะพวกเรานั้นจนทำทุกวันเบียร์ไม่มีเราก็หุ่นกันทำแบบนี้กันแทบทุกวันเว้นวันเสาร์ไว้พบพกกูยันหนึ่งมัดหนึ่งลอยหนึ่งโลเจ็ดลอยเอคอหนึ่งลอย
แล้วก็กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชม <laughs> วันนี้เรามาอยู่กับ เจ ที ทอมนะฮะหรือว่าจ่าทอมนะครับวันนี้เราจะมาเล่นรวมทีมเมด กันซึ่งเรา มีแขกรับเชิญหนึ่งท่านเป็นแขกพิเศษพิเศษใส่ไข่สองสามฟอง อืมตามนั้นนะ ไปเราไปเริ่มกันดีกว่า
แช่แช่
ต้า ส่วนหมาหน้าเฮียเล่นไอชาเขาไม่เคยเล่นนะ
ผมเล่นซาต้านะครับผม ขอซาต้า
จ่าดูรูป
ชนะ
พอเล่นไอชา
แล้วผมเล่นนาตยา
ชนะเล่นในลุงหื่น
เฮ้ยได้อยู่นะเนี่ยได้อยู่นะฝั่งตรงข้ามเนี่ยได้เราอยู่นะได้เราทุกตัวเลยนะคอสเนี่ย
ส่วนจ่าท่อมเล่นเป็นนาตาย่า
เอาอะไรไปสู้กับกู
บอกกูว่าลุงหื่น
ยังไม่ทันสู้เลยก็บอกว่าเอาอะไรไปสู้แล้ว
เรามีเป็น
เลิกเล่นนาวิน
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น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 
ออกออกออก
กลัวตา
มาด้วย
นี้กูต่ำกว่าสิบคิวนะมึง
แต่ละคน
กูต้องมา cover ไอ้ลุงไอ้ลุงเนี่ยแม่งต่อให้คนมันจะเกลียดมากแค่ไหนกูต้องดูแลมัน
ลุงลุงชื่ออะไรวะ
อีกนิดอีกนิด เอายังไม่ออกอีกไอ้สัตว์ออกจากเลนได้แล้วมึงเนี่ย ไปไหนครับไป
มึงอยู่เลนมานานตั้งเจ็ดแปดปี
ไม่ใช่แล้วเนี่ย
เกือบตาย
จ่าจะตายแล้วมึงด้วยนะ ทำไมจ่าเลือดเหลือแค่นั้นนะครับ
โดนแม็กปั่น
โอ้ ไอ้ลุงมึงช่วยกูด้วยไม่ไม่มีประโยชน์แล้วไม่ช่วยกูอีก
จ่าผมกำลังไป จ่าต้อง
ฆ่าดิย่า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 
ไม่ได้ไม่ได้ไม่มี
ชาร์จชาร์จชาร์จหนึ่งมากูขอแค่ชาร์จหนึ่ง
ได้แค่
เฮ้ยกูโดนกูโดนกูโดน กูโดนโอ้ยเกือบเกือบ
ชาร์จชาร์จหนึ่งเล่นมึงต้องกล้าชาร์จหนึ่งเล่น
มันมาแล้ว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 
ไม่จากกะที่กืนมาวับในป้อม
At me. I'm in charge now.
เขาต้องเป็นคนที่เธอเหรอเหรอ โอ้โหฝั่งเราได้เป็นหนึ่งได้เป็นสอง
โอ้ตองเล่นโหดที่หาย
Enemy has been defeated.
ใจว่ะ
เหมือนเปต้า
เอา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 
ก่อนที่จะแขวะกูดูสภาพตัวเองก่อนนะมึง ไม่ได้เลย
แบบตั้งค่าเมา ไม่
ก่อนจะตั้งค่าเมาส์ตั้งค่าสมองก่อน
ตอนวิชาสุดท้ายกูหลอน
ยิงเบอร์เบอร์ก่อน
วันวันเสาร์วันสุดท้ายวันที่สิบสอง
ว้าข้ามไม่ข้ามไม่ห้า
มันเป็นไหน
โอ้มาดิ
จ่าระวังตัวไว้
มังกรมังกร
มาดิ มาดิ มาดิ
กร
อยู่กลางหนึ่ง
ไหนยากกู
เธอบอก
โอ้โหแม่งวาร์ปในภูมินี้เลย เดินมาเจอพอดี
จ่าผมว่าเราสองคนต้องปะละละปั๊มปั๊มปั๊มกันแล้วแหละ
กูมาแย่งคลิปมึงแล้วกูเอาไป
โหเวลกูยังไม่ห้าเลยจ่าห้าแล้วมาเอาคลิปกูด้วย กูเลยอยากชอบ อุ้ยตอนนี้ผมกำลังไปครับทุกคนผมกำลังไปครับผมกำลังไปครับ
ตาต้าบินแล้วครับโอ้โหเลนล่าง
มาทำไมมึงไปไปมึงถือคบเพลิงไปเลยนู่นไป
เลนล่างเราอยากไปสมทบนะเนี่ย
บอกกูถือก็เพิงนี่กูวิ่ง
กูเราสงสารภรรยาผู้โซโล่จริงๆเลย แม่งถ่ายคลิปแต่
ถ่ายโอ้ที่แตกจ้าจ้าเห็นไหม
ไม่ถ่ายแล้วจ่าจัดจ่ารูดรูดจ่ารูดรูดจังเงินจังเงินจังเงินเอาบัวจะพืชจะพืชจะพืช
เฮ้ย เอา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 เฮ้ยเฮ้ยหู อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโทษโทษโอ้ยแม่งมาสี่ตัว
ไม่ลง
อะไร
ไอ้เหี้ยถือคบเพลิงยังไปสนามกีฬา
เอามันเอามันเอามันกูเกิดมาเพื่อเอาป้อมวะเชื่อกู
นี่มาแล้วนะ นี่มาแล้ว
ตายกันตายในสองวิไอ้เมื่อกี้ ข่าว
ทีม ทีมเรานี้มันสุด
เฮ้ยโดนโดนผมโดนกู
ไอ
อุ้ย ขังขังแล้วขังแล้วไอ้ตัวเนี้ย
สวยเพื่อน
เออ ตัวอะไรกันครับ
เรา
อีนี่ไง
หามันเลย
อะโดยเป็นไง
แล้วทำไมมัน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 ง่ายขนาดนี้
ช็อตนี้
มันมีเมจเก่งๆอย่างกู
Bones and blood.
โอ้ย เกินก่อนเล่นแบบนี้ทีมตรงข้ามเล่นยากนะ
เก่งมันคงไม่หน้าแดงแล้วก็มีเลขอย่างนั้นหรอก
ก็ ก็มันเก่งจนจนมันออกแต่ support ชิ้นแรกสามร้อยบาท
อะไรนะ
ก็มันออกแต่
เอ้ย
support สามร้อยอ่ะแล้วมันก็ที่เหลือก็ออก
เอาดิมาดิมาดิ มาดิอุ้ยเอาไม่ทันว่ะโทษโทษชนะโทษ
ไม่ถือว่าถือว่าออกของครบแล้ว
ปล่อยไม่ทันเมื่อกี้โดนงัด
ไปมา ผมมีอันติครับผมมี
ผมมีกันสี่โดนงัดไปทีถอยเลย
ถอย
เฮ้ยบอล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 
อุ้ยอุ้ยต้องกลับไปกันเลงตัวเองแล้วเราจะปล่อยให้แตกไม่ได้เหมือนที่ลุงทำให้บ้านพัง
ป้อมล่าง จะเอาไปแล้วป้อมหนึ่ง
ผมมันโหดครับ
ต้องบินเร็วบินเร็วบินเร็ว
เฮ้ยไม่หายวันนั้นเนี่ยตาย
เอา บินไปไหนบินไปไหน ยังไม่ตายไม่ต้องตามไปเพิ่มกลับมาลูกมา กลับมาดูเลม้ามาเพิ่มบี้มา
เอาได้นะ
นี่ได้คลิป
โอเคเพื่อน
เอา มาดิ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 
ไอไอชนะมึงอยู่นอกพุ่มเพื่อน แม่งยืนตาสลอนอยู่
เฮ้ยบน บนบนบน
บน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 
ไอ้บนอีกแล้ว
โอ้เลยบนบนไม่ดูเลย ดูเลยไม่ดูได้จะดูพี่ปาล์มได้อะ
เฮ้ย
ไม่เกี่ยวไอ้สัตว์
อ่ะเดี๋ยวกูดูให้เอง
แตก
Your tower has been destroyed. You have defeated an enemy.
ของมือกูบอกนี้
มาคอนไปตอนนั่น
เฮ้ยมันมามันมามันมา
เป็น
มันมาเรียนล้วงกับผมอย่างเดียวเลยอ่ะเอาแล้วครับตาต้าเราเอาแล้วเอาแล้ว ตาต้าบินไม่ขึ้นตาต้าบินไม่ขึ้นเอาแล้วโดนแล้ว
รอบรอบ
ตาต้าโดนตาต้าเราโดนช่วยตาต้าเราช่วยตาต้าเราก่อนช่วยตาต้าเราก่อน
ไปตายไปตาย
ให้เวลามึงหนี
เอ้ย
ไม่เอาลื่นอีกแก
An ally has been defeated.
เบอร์บี้กูยังไม่เล่นเมดมึงแล้วเดี๋ยวเขาร้องไห้
ไม่เอานะ
เฟอร์บี้ตามมา
Look at me. I'm in charge now.
เจลปั๊ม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 
ขอเน้นกลางกระบาลขอเน้นกลางกระบาลขอเน้นกลางกระบาลมาเลยมาเลย
เอ้ย อะไรน้อง
เมื่อไหร่จะบิน
จะบินใส่ใครอ่ะ
มีคนอยากเจ็บหรอชนะ
แม่งไปอยู่แม็กกันเฮีย
กลางร้อน นาคอส
ไปช่วยเพื่อนก่อน
ไปนาคอสไปล่างว่ะ
งูเลนไข่วะเลนล่างโอ้โหเปตานางู
เรียนชนะเว้ยเฮ้ย
ตายนะซาต้า
เล่นกั้งเล่นกั้งเล่น
ใช่เปล่าเพื่อน
Enemy ultimate.
ใช่ กูเห็นอยู่ว่าใช่
Shut down.
ขึ้นไปหามึงแล้วมันขึ้นไปหามึงแล้ว
ขึ้นมาดิกูก็รออยู่เหมือนกันนะ
โอ้ยแม็ก
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
ถอยไอ้ มันคุ้มครองกูมันนี่
ดันบนเลยดันบนไปเลยดันบนไปเลย นี่เน้นดันป้อมเว้ยมึงมีนาคอสแต่กูมี
Destroyed a tower.
ดันป้อมยอดจริง
นี่แหละปู่คนนี้แหละตัวทำลายบ้านเลยบ้านเมือง
มันพูดที่อะไรของมัน
ผมชื่อสักกะลียา
ผมชื่อเทพพิทักษ์เอส
Shut down.
โอ้โหสองหนึ่งไม่ไม่มีใครมารับมันจะตายเนี่ยช่วงเดียวสองตัวไม่มีใครจะรับจริงๆโอ้โห
ไม่มีรถ
เหลือเสีย ใจที
สวัสดีครับผมเฟอร์บอลสายเอไลน์
ถามว่าเหตุผลไหนกูถึงไม่ช่วยทีมเพราะว่ากูโดนรัดบ่อยมากจน
โอ้ นั่นแหละ
อ๋อ
An enemy has been defeated.
สวย
แต่ตายไหมไอ้ชาหนังไม่ช่วยหรอก
ไม่ถึงไม่ไม่ไปไม่ทันด้วย
มันเฟอร์บี้อีกทีเดียว
โอ้
แตก
จ้าเจ้าของไม่สามารถเล่นได้นะฮะต้องให้ลูกกระเหรือ เอ ไอ นะฮะ
เลี้ยงมาดีไงจ๊ะมัน
เล่นก็เหมือน เอ ไอ อยู่แล้วปกติ
เอ ไอ เล่นเก่งกว่านะครับ
ว่าแล้วว่าแล้วทำไมช่องทำแต่คลิปเอ่อคลิปไอ้แจกอีเวนต์ไม่ไม่ทำคลิปสอนการเล่นเลย
กูเล่นเก่งเกินไงกลัวน้องเขาจะแบบพิจารณากันขั้นสูง
นะลบช่องนะมามาเดี๋ยวตั้นให้มา
แรงเราโดนอ่ะไอเดีย
มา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 
ถอยมาถอยมา
เอาดีได้แทงมาแล้วที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้ว
กูไปชอบตายบอกเพื่อนแต่กูว่ากูไม่ตายว่ะเพราะกูคือซุปเปอร์แมน
Kills for
โอ้โหไอ้เหี้ยช็อตกูตีมันตัวเอา
This
ลุงแม่งไอ้ลุงแม่งเหือ
ไหวไหว
ลุงแม่งเอา
เอาจริงลุงเอาจริงลุง
ตั้งแต่ลุงรวยนี่แม่งลุงก็เอาเลยว่ะ
ดูดูย่าดีกว่าย่าเอาเหมือนกันโอ้โห
อะไรเนี่ย
ยื้อให้ยื้อให้จัดดิ
โอ้ย
มันต้องเป็นของกูแล้วแหละย่าตัวนี้มึงดู
โดนดาวกระจายตายอุ้ย
เย็ดโต
สวยอยู่ลูกเดียว
กูกว้างเลยกี้แต่กูไม่เยอะแต่ดู
เอาแล้วว่าลุงลุงเอาวะเอาลุงเอาวะเอาลุงเอาวะเอาลุงเอาเอาลุงเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกลับป้อมด่วนกลับป้อมด่วนกลับป้อมด่วน
โอ้โหมันออกมา
โอ้ยไปซ้อมไม่ทัน
โอ้ไปแล้วกูไปแล้วกูไม่ไหว
An ally has been defeated.
เมียปอนหรือไม่มีอ่ะกูอยู่คนเดียว
พยายามช่วยอยู่เพื่อน
มึงกด skill สองที่มึงเลือกเขามาใกล้มึงตัวใกล้ชนตัวมึงทุกตัวที่อยู่รอบมึงจะ stun
เอามัน
ยาวดิ
เฮ้ยเลนล่างเลนล่างเลนล่าง
มึงกด skill สอง stun มันได้
ตายก็ไม่ได้นะ
แม็กกำลังลงไปแม็กกำลังลงไป
มาดิพี่
ถ้ากล้าเล่นกับลุงก็กล้าที่จะรับความตายอ่ะ
แค่แต่
กูจะตายนะแม็กอะ
เดี๋ยวก็ตายไปต่อเลยซาต้าเก็บงาน
ตายซะไอ้โง่
ไม่นาคอสล่าง
เออนะเขาด้านล่างแตกกันนะ
ไปกันนี่ไปกันนี่ไปกันนี่คนนึงมันกลางให้ดันกลางมีบินนะมีบินนะ
ผมมีดีเลือดจาก skill skill ที่ผมใช้ได้
ว่ะบินเร็วอีแรงติดปีกเลย ผมมั่นใจในเพื่อนของผมจบเลย
ใช่เขาแบกมึงทั้งนั้น
จบเลยครับจบเลยครับ
จะไม่ได้
ตัดให้ก่อน
เลยครับ
ตัดให้ก่อนได้ไหม
Team has destroyed a tower.
ยังจะพักอีกเหรอ
ไม่ต้องต้องเอาชุบมันออกก่อน นั่นเครื่องตก
แต่ว่าสายสตรีมเมอร์นี่เขาเน้นสามทางนะจ่าส่วนใหญ่
กูไม่ได้ stream กูทำคลิป
ก็นั่นแหละคนทำคลิปส่วนใหญ่เขาเน้นสามทางถามไม่ยากดูดิ
ไม่นะ
อะไรก็พูดได้กูเนี่ย
บินไปเหมือน
เฮ้ยช่วยกูหน่อยมันมาหากูแล้ว
โอ้โห
ตายแล้วจากกูโดนลุมเซิงคนเดียว
โอเค
ตายเงียบ
ไอ้ปอนอย่าล้ำเกิน
เฮ้ยได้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 เอาแทงมันก่อนสองตัวเพราะยังไงตัวหลังมันก่อนจะมา
เราขังไว้แล้วนะปล่อยไปที่ปล่อยไปที่
ไอตัวหลังมาแล้วระวังระวังระวัง
อุ้ย
อุ้ยแรงอยู่นะ เอาดิ เออไอ้ย่าน่าเนี่ยแหละ วิกฤตสร้างวีรบุรุษ ดันป้อม ดันป้อมไปเพื่อนเร็ว ย่าย่า ยังไง
An ally has been defeated.
ๆไอ้สัตว์เอ้ย
ตีตีเซียนไปเนียน
อย่างเยอะเลยไม่คิดสร้างวีรบุรุษ
แม่งพูดพูดซะกูฮึกเหิมอะ ภาพในหัวนี่ยังเท่ ตอนสู้จริงยังหมา
อะไร
มาของบน
Look at me. I'm in charge now.
จ่าเราหนามันยู่ยืนอ่ะจ่า
โยนอันติเข้าไปในวงอ่ะตอนในพุ่มอะถ้าเกิดมันกลัวอันติมันมีชั้นดีนะถ้ารู้ว่าอยู่ในพุ่ม
ขอสกัดไปเรื่อยๆก่อน เก็บไว้เผื่อมีบุญ ไอไอนาเลยนะนาคอสอ่ะด้านล่างอ่ะ
ออกอะไรเดียวเนี่ย
ออกจากเกมสภาพนี้
Death to all who wronged me.
โหกูขอตัวเดียวเลยวิล่ากูขอตัวนี้ตัวเดียวเลย
มาดิ มาสิ มาสิมาสิ มาสิ เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ตายเลยที่อ่ะแม่งกาเข้าเราชนปุ๊บปากปากปากเลย
You have been defeated.
ไอ้ที่มันมันโอ้โหมันมี skill
An ally has been defeated.
อย่างก่อน
ถอยเลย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 
โอ้ยมันมันต้านเวทหมดจนแบบเวทไม่เข้าแล้วนะ
Destroyed.
เกิน เฮ้ย นาคอสดันบนนะ
ไปกันเป็นบนไปเป็นนี่
มันกันเวทกลัว
โอ้
ดูป้ามืดไอ้นาย
กูก็รัวได้เหมือนกันว่ะ
ไอ้ล่างก็ยืนนะฮะ
กูก็ยืนได้
ล่างอะเดล่าง
กูก็ยืนให้มึงตีเอาดิเอาดิก็ยิงให้กลัวกลัว
มาแล้วล่างแตก ล่างแตก
กูก็กันได้ไม่หมดไอ้บ้าไม่กูแยกนะ คิดยาก ตู้ของตู้เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะสองสามหนึ่งเป็นไงล่ะ
งานไทเกิด
สามหนึ่งเป็นไงล่ะ
ขึ้นไปกันบน
ไอ้ขวามาดิขวามาดิขวามาดิ
สามหนึ่ง เฮ้ยมามาดิมาดิ
ไปบนเลยเดี๋ยวกันล่างอีกกี่คลิปล่างแป๊บ
เอาไงล่ะเฮ้ยสามหนึ่งนะเว้ยเฮ้ย ดูที่สามหนึ่งกับผมมาได้แค่นี้เหรอ
มามาดิมาดิ
ดันเลย
กันละ
สามหนึ่งกับผมได้แค่นี้ใช่ไหมคุณตองดูดิเขาลุมผมตั้งนานอะที่เลนกลางอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกันบ้านเองกันบ้านเอง ตียากวิ่งยังไม่
เอามึงจะเอาอีกตัวปะล่ะจะเอาอีกเหรอจะเอาอีกเหรอไม่หลาบไม่จำแล้วมึงไง อุ้ยคาคอสวิ่ง
ตายไปซะ
คาคอส
เฮียกูโคตรแรงบอกเลย
ได้จบครับจบได้จบครับไม่ยื้อครับ
สมุดเวทสองชิ้นด้วยมาดิ
เออ ต้องจบแล้ว
มาดิครับก็สมุดเวทสองชิ้นตีเวทสองพันสามอ่ะ
เอา
กูบินให้ด้วยกูบินให้ด้วยไงไม่ไม่ไม่โดนเลยอ่ะ
เอา เอา ไอ้ ไอ้นี่เขาเมาเมากระท่อมหรือเมายาวะนะ
เขาไปจบกันมาแล้วมึงยังอยู่ตรงนี้อีกเหรอ
อ้าวดูดิดูเลือดมันดิก็ดูเลือดมันดิก็ดูเลือดก็ดูเลือดมันดิก็ดูเลือดมันดิ
เดี๋ยว
สามป้อมหรือเปล่าสามป้อมหรือเปล่า
เวน
ไม่ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วจบแล้ว
ไอ้แม็กเหรอไอ้แม็ก ฮะ
กลัวเหรอกลัวเหรอจากเกินไป
ไอ้แม็ก ไอ้แม็กเหรอไอ้แม็กเหรอ ไง
ที่จริงนักเคสเกมเขาต้องเล่นสามป้อมนะพี่
โอ้โหไม่เห็นอ่ะเมื่อกี้เกือบไปแล้วนะ เดี๋ยวได้อ่านไปอีก
ต่อต่อต่อ
รู้จักไหมอีกนิดยืนค้ำอ่ะรู้จักไหม
เอาว่าใส่ว่า
กูไม่อ่านแล้วหนังสือมาต่อเลย
ตอนไหนอะ
เล่นเกมต่อปะ
เอาละครับ
อยากเล่นอยากเล่นหมวดมันวันนั้นมาที่จ่ามาเล่น
วันนี้ เราจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ
มันมันปิดแล้วมั้งหมดนั้น
ในคอนเทนต์
ใช่เหรอที่คลิปตัวเดียวนะ
เมดทั้งหมด
ที่มีคลิปตัวเดียวแต่ละเลนคลิป
นะฮะแล้วเราก็ได้ชนะเอ็ม
ซุปเปอร์คลิปตัว
วีพีได้แก่ชนะนะครับ
จ่ายอีกนิด ทำ damage สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์รับ damage สามสิบเปอร์เซ็นต์
หมด
อยากให้ผมเล่นสายคอนเทนต์ไหนก็
นี่แหละครบเครื่องเรื่องทุกอย่าง
เม้นต์กันมาใต้คลิปนะครับ
แม่งปอนมันเอาว่ะหมดนี่ปอนมันได้
ผมพยายามจะทำให้ตลอด แต่อาจจะเชิญคนมารวมๆทำกันนะฮะ
ปอนมันเหี้ย
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณชนาย่าตาลิบันแล้วก็ KILOPOND แล้ว
โอ้ยสัตว์ กูแม่งได้ว่ะไอสัตว์เก่ง
จ๋าจะปิดคลิปยังไงครับจ๋าจ๋าจะเงียบไม่ได้จ๋าปิดคลิปเงียบๆคนเดียวดูดิทุกคน
ก็น้องตองด้วยนะครับ สวัสดีครับ
อ่ะพวกเรานั้นจนทำทุกวัน
ได้เลยเหรอ
เขาเขินเขา
เบียร์ไม่มีเราก็หุ่นกันทำแบบนี้กันแทบทุกวันเว้นวันเสาร์ไว้พอพกกูยันหนึ่งมัดหนึ่งลอยหนึ่งโลเจ็ดลอยเอคอหนึ่งลอย